คอนซาโดเรซัปโปโร จับตาสองสตาร์ทีมชาติไทย เอเย่นที่ทำงานร่วมกับคอนซาโดเรซัปโปโรเล่าให้ฟังว่า อนาคต อาจได้เห็นดาวรุ่งวงการลูกหนังไทยไปเล่นร่วมกัน โดยทีมตั้งหมุดเบอร์หนึ่งของดาวเตะทีมชาติไทย ที่จะต้องเอาไปแทนที่ชนาธิปสรงกระสินธ์ คือสุภโชคสารชาติที่จับตาดูมาระยะหนึ่งแล้ว ทีมอาจจะใช้ connection ต่อสายไปยังมาซายุกิมิอุระ กุนซือทีมเยาวชนที่เคยอยู่กับคอนซาโดเล่เพื่อจัดการขอยืมเจ้าเช็คจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในอนาคต แม้ว่าทีมเพิ่งจะปิดดีลคว้ากาเบรียลซาเบีย แนวรุกบราซิเลียนจากนางโกย่าแกมปัสเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ โดยเขาจะสวมเสื้อเบอร์ สิบแปด ของชนาธิปพร้อมรับค่าเหนื่อย สองล้านบาทต่อเดือนก็ตาม อีกคนคือวีรเทพป้อมพันธ์ที่อยากได้ไปแทนฮิโรกิมิยาซาวะกองกลางกัปตัน ที่อายุปาเข้าไปสู่ สามสิบสาม ปีแล้ว แถมค่อนข้างโรยราไปมากเหลือเกิน ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขากับเมืองทองยูไนเต็ดแน่นแฟ้น และชัดเจนในเรื่องของการทำธุรกิจนักเตะอย่างมาก และเริ่มจับตามาในช่วงเลกแรกจนคว้าแชมป์ซูซูกิคัพได้ในที่สุด ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนาม หลังซิโก้ต้องการไปเจลีก ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือก ต่อจากนี้ต้องการคุมทีมในเจลีกของญี่ปุ่นสักครั้งในอาชีพการค้าแข้ง วี เอฟ เอฟ ควรแต่งตั้งโค้ชเกียรติศักดิ์เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามในระยะยาว ซิโก้เหมาะกับเวียดนามมากกว่า ฉันคิดว่าสมาคมต้องรีบเลือกคุณเป็นโค้ช คุณเคยเห็นเป๊ปไปเป็นโค้ชของเรอัลมาดริดแล้วหรือยัง หากเขาต้องการไปเจลีกฉันก็สนับสนุน สนับสนุนชื่อเกียรติศักดิ์เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนาม เกียรติศักดิ์มีคุณสมบัติไปคุมทีมในเจลีก ปัจจุบันแฟนๆชาวเวียดนามส่วนใหญ่ต้องการให้นายปาร์คดำรงตำแหน่งต่อไป ฉันคิดว่าซิโก้สามารถคุมทีมในเจลีกได้ มีเพียงเกียรติศักดิ์เท่านั้นที่ช่วยให้เวียดนามไปถึงระดับเอเชียได้ เวียดนามควรแต่งตั้งเกียรติศักดิ์ให้ดำรงตำแหน่งโค้ช ยู ยี่สิบสาม ทันที เขาจะทำผลงานได้ดีในตำแหน่งนี้และดีกว่ารุ่นพี่ ฉันไม่ต้องการให้เกียรติศักดิ์ไปที่ญี่ปุ่น เขาควรรับหน้าที่โค้ชให้กับเวียดนาม คุณควรเป็นโค้ชของทีมเวียดนาม สมเหตุสมผลที่สุด คุณจะพาเวียดนามไปฟุตบอลโลกอย่างแน่นอน คนทั้งประเทศจะสนับสนุนและปรบมือให้คุณ เขามีมาตรฐานที่ดีเสมอมา โค้ชไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ผู้เล่นคือรากฐานที่ต้องเปลี่ยน การสูญเสียไม่สามารถพูดได้ว่าปาร์คทำผลงานได้ไม่ดี ไม่มีใครสามารถชนะตลอดกาลได้ ด้วยความรักของทีมผมต้องการให้เวียดนามชนะ แต่นักเตะของผมก็ยังด้อยกว่า แต่จิตใจน่ายกย่องเสมอ เวียดนามเราควรตั้งเป้าให้เกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์จะทำผลงานได้ดีที่ญี่ปุ่น แต่เขาควรหยุดพัฒนาอาเซียนโดยเฉพาะเวียดนาม ผมชอบโค้ชเกียรติศักดิ์มากกับการโจมตีที่สวยงาม และประสบการณ์มากมายในฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การโจมตีคือกลยุทธ์สำคัญของเกียรติศักดิ์ ธีราทรปิดฉาก สองพันห้าสิบเจ็ด วันกับการแอสซิสต์ให้ปราสาทสายฟ้า สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก เมืองทองเปิดตัวดีลสุดสะท้าน ด้วยการดึงธีราทรบุญมาทันย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านบาท ซึ่งสามารถสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับแฟนบอล ซื้อเสื้อ หนึ่งร้อย ตัวในวันเดียว ก่อนที่ตัวเขาจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปีนั้น และโบยบินไปเจลีก ด้วยการเดินทางครั้งนั้นทุกคนต่างสนับสนุนโกอุ้มอย่างดี วิสเซลโกเบ ตามด้วยแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส จากนั้นปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็กลับไทย ในบ้านหลังเก่าคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งวันที่ สาม มิถุนายน สองพันสิบหก เขาทำสองแอสซิสต์สุดท้ายในสีเสื้อสีน้ำเงิน วันนั้นปราสาทสายฟ้าบุกไปชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ด ห้าสาม ในศึกไทยลีก ก่อนที่เขาจะย้ายซบเมืองทองและผจญภัยในเจลีก กระทั่งย้ายกลับมาอยู่กับปราสาทสายฟ้า ในที่สุดเขาก็แอสซิสต์สำเร็จ สองพันห้าสิบเจ็ด วันนี่คือเลขใหม่ที่เขาหยุดสถิติการทำแอสซิสต์ให้กับทีม โดยเป็นจังหวะครอสทางซ้ายไปขวา บอลเข้าหัวไรบินซูราก้าเข้าไป นอกจากทำให้ทีมหนีห่าง สองศูนย์ ยังพาทีมทุบลีโอเชียงราย สี่หนึ่ง ผ่านไปเล่นในรอบ แปด ทีม เอฟ เอ คัพ เหมือนบทละครเขียนเอาไว้ ในเลขสองต้องมาเจอกับกิเลนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง คือวันดีเดย์ที่ทุกสายตาต้องจับจ้องในเกมนี้ แต่เชื่อเถอะ เขาเองยังเป็นที่รักของแฟนบอลกิเลนผยองทุกคน อย่าเพิ่งเรียกท่านอุ้มครับ เรียกเฮียอุ้มได้เหมือนเดิม คำกล่าวหลังร่วมหอวันแรก สร้างความรักให้กับกองเชียร์ หรือแม้แต่ Don't worry be happy ไม่ต้องห่วงผมผมสบายดี และศัตรูที่รัก แต่ไม่ใช่ศัตรูลูกหนัง เขาสร้าง อิมแพค ครั้งใหญ่ให้กับแฟนบอลนับตั้งแต่มาอยู่ในถิ่นกิเลนผยอง โดยเป็นหนึ่งในตำนานของเมืองทอง ต้องมีชื่อเขาแน่นอน ท่านอุ้ม ธีราทรบุญมาทัน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดหนักอีกรอบ ทำให้ศึกไทยลีกบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้อย่างน้อยสองคู่ต้องเลื่อนออกไป คือราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบเมืองทองยูไนเต็ด และการท่าเรือ เอฟ ซี พบสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทำให้แฟนบอลต่างพากันตั้งคำถาม ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้จะรอดหรือไม่ สัญญาแห่งความวิตกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ช้าง เอฟ เอ คัพเมื่อกลางสัปดาห์ในรอบ สิบหก ทีม ที่ต้องเลื่อนออกไปถึงสองคู่ ต่อเนื่องในศึกฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้ แน่นอนอย่างน้อยที่สุด สอง คู่ต้องเลื่อนออกไป สร้างความกังวลใจให้กับสโมสรและแฟนฟุตบอล ล่าสุดไทยลีกและตัวแทนสมาชิกในระดับไทยลีกเปิดประชุมร่วมกันเพื่อหารือและสรุปข้อตกลงในเรื่องของการยืนยันการจัดการแข่งขันต่อภายใต้สถานการณ์โควิดท่ามกลางการวิตกกังวล โดยในที่ประชุมมีนายกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีก พร้อมด้วยตัวแทนสมาชิกของศึกไทยลีกหนึ่งเข้าร่วมหารือถึงแนวทางการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ สาระสำคัญคือหาข้อตกลงในเรื่องของการจัดการแข่งขันและปัญหาที่จะกระทบตามมาหากมีการเลื่อนการแข่งขันออกไป โดยในหัวข้อการจัดการแข่งขันตามมาตรการ เอส โอ พี ที่ทีมประชุมร่วมกันมีดังนี้ หนึ่ง กรณีพบผู้ติดเชื้อโควิดในทีม ผู้ที่รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แยกเข้ารับการรักษาตามมาตรการทางด้านสาธารณสุข นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมอื่นๆที่ลงทำการแข่งขันและฝึกซ้อมภายในทีมเดียวกัน จะถูกพิจารณาว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้ทำการตรวจหาเชื้อซ้ำอีกครั้งและให้แยกตัวทันที จนกว่าจะมีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันว่าไม่มีการติดเชื้อ โดยสโมสรต้องดำเนินการตามแนวทางการตรวจซ้ำและกักตัวกรณีผู้เป็นสัมผัสเสี่ยงสูง ที่ระบุรายละเอียดในมาตรฐานการดำเนินงานจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพ กรณีผลการตรวจเชื้อซ้ำยืนยันว่าไม่มีการติดเชื้อสำหรับผู้มีความเสี่ยงสูง สามารถทำการซ้อมร่วมกันในหมู่ผู้กักตัวร่วมกัน และมีความเสี่ยงสูงได้ มิให้ทำการซ้อมร่วมกับผู้มีการกักตัว ที่บ้าน หรือผู้มีความเสี่ยงต่ำหรือผู้ไม่มีความเสี่ยง และให้มีการตรวจเชื้ออีกครั้งก่อนทำการแข่งขันหนึ่งวัน และจะต้องส่งผลการตรวจมายังฝ่ายจัดเพื่อรับทราบ และตรวจซ้ำอีกหนึ่งวัน ก่อนทำการแข่งขันจนครบ สิบสี่ วัน นับจากผู้ป่วยยืนยันคนสุดท้ายในทีม สอง มาตรการพิเศษการขึ้นทะเบียนนักเตะทดแทนในกรณีที่ทีมพบผู้ติดเชื้อโควิด กรณีที่ทีมมีนักกีฬาติดเชื้อโควิดโดยมีใบรับรองแพทย์หรือหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อ และคงเหลือนักกีฬาที่ขึ้นทะเบียนในทีมไม่เกิน สิบห้า คน ที่มีผลตรวจยืนยันว่าไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือได้รับคำสั่งให้กักตัว ให้ใช้มาตรการบังคับพิเศษการขึ้นทะเบียนนักกีฬาทดแทน ในกรณีที่ทีมพบผู้ติดเชื้อโควิด โดยทีมใดทีมหนึ่งคงเหลือนักกีฬาทั้งทีมรวมกัน น้อยกว่า สิบเอ็ด คนณวันแข่งขัน โดยมีสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือสาเหตุอื่น ให้ปรับทีมนั้นเป็นแพ้ ทั้งนี้รายละเอียดระบุในข้อบังคับใช้มาตรการพิเศษ ในกรณีที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเพื่อให้การจัดการแข่งขันสามารถดำเนินไปได้อย่างเรียบร้อยและปลอดภัยกับทุกฝ่าย ขอให้สโมสรส่งใบรับรองแพทย์ หรือผลตรวจการหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ สำหรับผู้เล่นและเจ้าหน้าที่ทีม ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และต้องการกลับมาลงทำการแข่งขัน กรณีผลตรวจเป็นบวก ต้องมีใบรับรองแพทย์ หรือผลตรวจแอนติบอดียืนยันว่านักกีฬา โดยเจ้าหน้าที่ดังกล่าวหายขาดจากอาการและไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีก โดยขอให้นำใบรับรองแพทย์ หรือผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ มายังฝ่ายจัดการแข่งขัน ก่อนทำการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งวัน